กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาเปิด Legendary ชิ้นใหม่ล่าสุดของผมกับปืน Fennec ก็เรียกได้ว่าเป็น Fennec legendary กระบอกแรกของปืนกระบอกนี้เลยผมก็มาดูกันดีกว่าว่า skin ของตัวปืนเนี่ยจะสวยงามมากขนาดไหนก็ไปดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลใหญ่สุดของผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็น Fennec skin ระดับ legendary ผม บอกเลยว่า Fennec นี่มันเป็นปืนที่มันเท่อยู่แล้วผม Mythic มาก็เท่ legendary มาก็โคตรเท่ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ปืนเลยใครที่พลาด skin ระดับ Mythic ไปตอนนี้เนี่ยก็สามารถมากดในส่วนของ legendary แทนได้นั่นเองสำหรับคนที่พลาดไปก่อนหน้านี้นะ และแน่นอนว่าตัวปืนเนี่ยก็มาพร้อมกับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดเลยผมที่เพิ่งปรากฏมาครั้งแรกในตัวเกมกับตัวคริปติสผม อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าดูชื่อหรือว่าดูชุดอย่างนี้เนี่ยเป็นชุดเริ่มต้นของตัวละครตัวนี้เลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวชุด original เลยซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีชุดทีมอื่นๆปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆใครที่เคยเล่นมาในภาค PC เนี่ยก็จะพอรู้จักตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะ และตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ trailer cinematic ตัวใหม่ที่เป็นเปิดตัวของตัวละครตัวนี้ด้วยผมพี่ลิงก็จะเปิดให้ดูกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะก็บอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลย กลับมากันที่ Lucky Draw กันต่อผมของรางวัลอื่นๆที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยผมก็อย่างแรกเลยกับมีด skin ใหม่ บอกเลยว่าเป็น skin ที่มีลายมีดเนี่ยเป็นลาย DNA ผมก็เรียกว่าน่าเก็บอยู่นะสำหรับ skin ตัวนี้ผม ถัดมากับมอเตอร์ไซค์ลายใหม่ผมโอ้ใครที่ยังไม่มี skin มอเตอร์ไซค์ก็แนะนำว่า skin นี้โอเคอยู่ในการเปิดหาในกล่องตัวนี้ ชิ้นถัดมากับตัว SMI ผมเอ้ยลายนี้ก็ดูเฟี้ยวฟ้าวอยู่ผมมีภาพเคลื่อนไหว ถัดมากับระเบิด sticky ปืนที่เป็น skin รองประจำของผมก็จะเป็นตัว M4 LMG Calling Card ประจำตัวละครตัวนี้ผมเดี๋ยวโอ้โหขับมอไซค์อย่างนี้ วิ่งอย่างนี้อย่างกับ Ghost Rider เลยผมไฟออกมาที่หลัง <laughs> ถัดมากับในส่วนของสเปรย์ลายใหม่กับควงปืน ตามด้วยอวตารท่าใหม่ล่าสุดของผมกับท่าชักปืนออกมา แต่โยนทิ้งไปผมเพราะว่าลูกผู้ชายที่แท้จริงเนี่ย ปืนไม่จำเป็นนะผมใช้กำปั้นคุยกันดีกว่าอ๋อ เอาละเพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดกันดีกว่าผม ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าใครที่อยากจะได้ตัวปืนนะผมลุ้นตัวปืนลองกดเล่นดูผมสัก 4-5 รอบยังใช้ CP ไม่เยอะ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยดวงดีเปิดได้ legend บ้างได้ตัวละครบ้างเนี่ยก็เห็นอยู่เรื่อยๆเลยผมในเพจหลักที่มีคนเนี่ยมาอวดกันแล้วก็ส่งภาพมาให้พี่ลิงดู เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ามีคนได้จริงครับผมแต่ต้องย้ำก่อนว่ามันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนล้วนในการเปิดหานั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าสำหรับพี่ลิงเนี่ยเปิดทีไรเนี่ยเกลือผม <laughs> ต้องยอมรับว่าพี่ลิงนี่ดวง เฮ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ยวันนี้มาทรงดีเว้ยทุกคนอย่างที่บอกแล้วว่ามันอยู่ที่ดวงจริงครับผมเนี่ย เปิดครั้งที่3ครับผมพี่ลิงได้ตัวละครออกแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันดวงจริงเนี่ยบางคนน่าจะดวงดีเนี่ยมันกด 2-3 ครั้งมันก็ได้ของเลยอะแต่บางคนดวงไม่ดีเนี่ยกดอาจจะต้องเหมาหมดตู้เหมือนพี่ลิงสมัยก่อนก็ได้เหมือนกันนะก็เรียกได้ว่ามันก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดหาผมใครอยากได้อะไรเนี่ยก็ขอให้โชคดีในการเปิดได้นะแต่ถึงแม้ว่าตัวละครเราจะได้แล้วผมแต่เป้าหมายหลักของเราเนี่ยคือ Fennec <laughs> ถ้า Fennec ยังไม่ออกก็ยังคงกดเรื่อยๆนะสำหรับพี่ลิงครับผมเพราะว่าเราต้องการ Fennec มารีวิวนะ ว่าครั้งที่4ผมมาเป็นมอเตอร์ไซค์แบบเท่ๆครั้งที่5ครึ่งทางแล้วปืน legend ออกเลยหรือเปล่ายังไม่ออกครับผมมาเป็นในส่วนตัว calling card ให้ปลอบใจก่อน ครั้งที่6ครั้งที่6ครั้งที่6นี่จะเป็นอะไรครั้งที่6นี่จะเป็นอะไรเป็น SMRS ครับผม ครั้งที่7ครับผมยาวไปยาวไปเป็นอะไรรอบนี้จะมาเป็นท่า emote ครับผมอวตารครั้งที่8ครั้งที่8อีก3ชิ้นนะเหลือแค่3ชิ้นแล้วนะ3ชิ้นนะโอ้โหสเปรย์ผมสเปรย์ legend ด้วย แล้วก็อีก2ชิ้น Fennec เลยได้ไหม Fennec จบเลย Fennec โอ้โห M4 ผมรู้สึกว่า ก็ยังกลับมาเป็นพี่ลิงคนเดิมนะ <laughs> คนนี้คนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วผมก็มาแล้วผมกับ skin legendary ชิ้นแรกเลยของปืน Fennec นั่นเองครับผมใครที่พลาดไประดับ Mythic ก็มาเปิดหาตัว Legend ได้นะเพราะบอกเลยว่า scope ของมันเนี่ยถือว่าแจ่มแมวมากๆเลยนะ มาดูในส่วนโมเดลของตัวปืนกันบ้างดีกว่าผมในหน้าของ loadout เนี่ยเอฟเฟกของตัวปืนเนี่ยก็จะมีพลังเหมือนกับ DNA ประกอบร่างกันกลายเป็นตัวปืนและระเบิดออกมา สำหรับโมเดลของตัวปืนนะผมก็เรียกได้ว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยผมลวดลายที่เท่และก็เรียบหรูแต่ที่สำคัญแน่นอนว่า scope ของตัวปืน <laughs> มันดีกว่ามาตรฐาน Fennec ระดับ Epic ทั่วไปมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า skin ระดับ Legend เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือในส่วนของ scope เนี่ยแหละที่มองง่ายแล้วก็ดูยิงง่ายมากๆการ reload ตัวปืนเนี่ยเราก็จะเห็นตัวปืนที่ชัดเจนนะ สำหรับเอฟเฟกต์การ kill ของปืนกระบอกนี้ผมเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ด้วยปืนกระบอกนี้ศัตรูเนี่ยจะเหมือนกับมีตัวแท่งพลังงานนะผมปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ใต้เท้าแล้วก็ระเบิดศัตรูหายไปในทันที และนอกจากนั้นเนี่ยตัวปืนก็จะมีเอฟเฟกต์ในการฆ่าศัตรูครบ2 kill 4 kill แล้วก็6 kill เนี่ยก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ของตัวปืนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยหลักๆของเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มแสงสีที่อยู่รอบของตัวปืนเป็นหลักเลยผมแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเหมือนกับตัวเส้น DNA ปรากฏอยู่บริเวณที่รอบตัวปืน สำหรับการใช้งานของตัว Fennec นะผมก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวปืนเลยที่ใน patch นี้เนี่ยเป็นสาย SMG ที่ยังสามารถเล่นได้ครับผมเนื่องด้วยตัวปืนเนี่ยมีจุดเด่นก็คือความเร็วในการฆ่าศัตรูที่รวดเร็วแอนิเมชันที่ดีและก็ค่าความคล่องตัวที่สูงอยู่ก็เป็นปืนที่ยังติด top meta ในตอนนี้ที่ยังสามารถเล่นได้ในหมวดหมู่ของปืนสาย SMG ด้วยกันโดยจุดเด่นหลักเนี่ยก็อย่างที่พี่ลิงอธิบายไปช่วงต้นคลิปว่าจุดเด่นของ skin legendary กระบอกนี้เนี่ยมันก็คือในส่วนของ scope Iron Dot ตัวปืนที่ให้มาเริ่มต้นครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า Iron Dot เริ่มต้นของตัว Fennec เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบังทัศนวิสัยในการยิงเยอะมาก แต่ Iron Dot ตัวนี้สามารถที่จะมองเห็นได้แบบโคตรง่ายเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Iron Sight ที่เหมือนกับเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่ 6 ที่ตัวเกมเนี่ยให้มาติดกับตัวปืนเลยนั่นเองนะ ก็เป็นจุดเด่นหลักๆเลยของ skin ตัวนี้ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเปิด Lucky Draw Fennec ใน skin ระดับ Legendary ผม แล้วเดิมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมที่ช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Friendly Shock RC is ready.